คนวันนี้ก็สวัสดีด้วยนะ คือคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมันเป็นคลิปว่างๆ แต่คือจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นเวลา ตีหนึ่งห้าสิบเก้าก็คือตีสองแล้ว อาจจะพูดเสียงแปลกๆหรือว่าเบาหน่อยก็ขอโทษด้วยเนาะ โอเคก็อันนี้เป็นคลิปว่างๆระหว่างรอโหลดเกม Left โฟร์ Dead คือไหนๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยอยากจะมาอัด ก็คือช่วงนี้ติด Left โฟร์ Dead มากเว้ย คือไม่รู้อะ คือเราอยากเล่นก็เลยเล่น แต่คือจะบอกว่าเกมเนี้ยซื้อไว้นานมาก ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ฮาโลวีนป้าปีที่แล้ว เดือนประมาณเดือนตุลานางลดราคาเว้ย เกมจากสามร้อยกว่าบาทอะเหลือห้าสิบบาท สองภาคนะเว้ย ก็เลยซื้อ โอเค ข้ามเรื่องนี้ไปเนาะ คือวันนี้เราจะมาแนะนำแอป ที่มีชื่อว่า NetBoom นางเป็นแอปที่ดีมาก โอ้ย กดแต่มันอาจจะกดยาก คือมันเป็นแอปที่เราสามารถเล่นเกมในเกมคอมอะ เกมบน พี ซี ในโทรศัพท์ได้เว้ย คือแต่แอปเนี้ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ คือเราสามารถเล่นเกมในคอมได้ทั้งหมดเลยเว้ย เออ ใช่ปะ ข้อเอาข้อดีก่อนละกัน คือเกมเนี้ยมันสามารถ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ มันสามารถเล่นเกมบน พี ซี ได้เนาะ ได้ทุกเกมเลย เกมใน Steam ก็ได้ ถ้าเรา เพราะว่าอันเนี้ยคือตัวเกมที่เขาจะลงมาให้แล้ว นอกจากซะว่าบางเกมที่เรา แค่เขาไม่ได้ลงมาให้เราก็ต้องไปโหลดเหมือนแบบเมื่อกี้ ก็คือใครมี Steam ก็มาเล่นได้เนาะ แต่รู้สึกว่า ถ้าปอนเข้าใจไม่ผิดอ่ะ ก็คือเราต้องมีเกมที่เราซื้อก่อนด้วยนะใน Steam อ่ะ น่าจะมั้ง อันเนี้ยเหมือนประมาณว่าเขาลงไว้ให้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อใน Steam เราก็น่าจะไม่เล่นไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์บอกแล้วก็ขออภัยด้วย โอเค แล้วก็ข้อดีข้อที่สองเหรอ ไม่รู้สิ <laughs> น่าจะมีข้อดีแค่ข้อเดียว แรงไปไหม ข้อดีข้อเดียว มันก็สำหรับพกพาเนาะ เล่นสนุกสนุก เออ แล้วก็ข้อเสีย ข้อเสียมีเยอะ คือสำหรับคนที่ มีงบหรือมีทุนไม่พออ่ะ <laughs> เออ อันเนี้ยคือข้อเสียเลยแหละ เพราะเขาเป็นเกมที่ นับโกหนึ่งชั่วโมงเนาะ หนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญ คือเกมเนี้ยต้องเติมเงินด้วย เอ้ย แอปเนี้ยต้องเติมเงินถึงจะเล่นได้ ส่วนมากแพ็คที่ปอนเติมอ่ะก็จะเป็น จะเป็นหก สองร้อยเหรียญ หกสิบบาท ซึ่งปอนถือว่าถูกนะสำหรับคนที่ไม่เล่นเกมในคอมตลอดเวลา แค่เล่นแก้เบื่อเนาะ เออ แล้วก็ส่วนมากปอนจะเติมแค่หกสิบ ไม่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ก็ได้ ห้าร้อยเหรียญแล้วนะ อืม ตั้งเล่นได้ตั้งห้าชั่วโมงแล้วอะสำหรับปอน ปอนว่าถือว่ามันถูกแล้วก็โอเค แต่สำหรับบางคนที่มีงบอย่างเงี้ย อืม มันก็จะ เป็นข้อเสียมากๆเลยแหละ สำหรับคนที่ไม่มีงบเนาะ อืม ข้อดีข้อที่สอง เอ้ย ข้อเสียข้อที่สอง คือถ้าสมมติมันเป็นเกมที่เขาไม่ได้ลงมาให้ใช่ไหม เนี่ย อย่างปอนอะจะมาเล่น Left โฟร์ Dead เว้ย คือทุกครั้งที่เราเข้าเกมมา เราต้องโหลดเกมใหม่ทุกครั้งเลยเว้ย ใช่ แล้วเราถึงจะเล่นได้ อันนี้อาจจะเป็นข้อที่เสียเวลาหน่อยเนาะ แต่พวก mod ที่เราลงไว้อะมันไม่หายนะ อืม รู้สึกว่ามันจะเชื่อมกับคอมได้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเราลงไว้ในคอมแล้ว แล้วเรามาเชื่อมกับในเนี้ย รู้สึกว่าเกมเราจะไม่ต้องโหลดใหม่หรือเปล่า อันนี้ปอนไม่แน่ใจนะ คือแต่ทุกครั้งที่ปอนทำมาปอนเข้ามาแล้วปอนโหลดใหม่ทุกครั้ง เนาะ แล้วก็เล่นแต่ปอนไม่มีปัญหาหรอก เพราะเวลาโหลดมันก็แค่ประมาณแบบ ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีอะ ก็เล่นได้แล้วเนาะ มันไม่ได้เสียเวลามาก อืม อันนี้ก็คือแอปที่จะมาแนะนำเนาะ แล้วมันคือมันลง mod ได้ทุกอย่างเหมือนในคอมเลยนะเว้ย คือมันดีมากอะ คือ Steam ก็คือแบบในคอมเลยอะ คือแต่ที่ที่บอกว่าที่ อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าข้อดีข้อหนึ่งที่ มันดีมากๆ ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีคอมอะ เข้าใจใช่ปะ เข้าใจคนที่มันไม่มีคอมปะ แล้วอยากเล่นเกมในคอมอะ เออ อันเนี้ยมันคือข้อที่แบบตอบโจทย์เขามากเลยเว้ย เข้าใจใช่ไหม ใช่ อืม แต่ถ้าเกิดถามว่าเล่นในคอมในโน้ตบุ๊กกับในโทรศัพท์มันดีกว่ายังไง ยังไงในคอมก็เล่นดีกว่าอยู่แล้วเนาะ ด้วยขนาดของหน้าจออะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ตรงนี้เห็นปะ เห็น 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 cursor เมาส์ไหม เนี่ย เนี่ย เมาส์เนี่ย เออ เห็นตรงหัวมุมข้างบนที่เป็นศูนย์ ศูนย์จุด อันนี้คือเวลาที่เรามันจะนับในเกมเนาะ ตอนนี้ปอนเมื่อกี้เติมไปอีกสองร้อย ก็จะเป็นสี่ชั่วโมงจากที่มีอยู่แล้วสี่ร้อย เอ้ย ใช่ สี่ ตอนแรกมีอยู่สองร้อย เติมไปก็เป็นสี่ร้อย ก็เท่ากับปอนจะเล่นเกมได้สี่ชั่วโมงเว้ย แล้วถ้าสมมุติว่าเราอะขี้เกียจเล่นแล้ว แล้วเหรียญมันยังเหลือใช่ปะ เราสามารถกด log out ได้ เห็นปะคำว่า exit อะ นั่นแหละ เราสามารถกดออกได้ แล้วเขาก็จะนับว่า เนี่ยเวลาเท่านี้เราควรเหลือเหรียญ เขาจะเหลือเหรียญให้เราเท่าไหร่เนาะ เราก็สามารถใช้ทบได้ อะไรเงี้ยเนาะ อาจจะปอนอาจจะมาบอกไม่ละเอียดมากเนาะ แต่เกมนี้ก็คือเสียตังค์ มันไม่ใช่เกมอะ มันเป็นแอป ก็คือจะเล่นหนึ่งครั้งก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นกี่ชั่วโมง เพราะ ปอนว่ามันคุ้มอะสำหรับปอนนะ เพราะมันสามารถทบเวลาได้ เก็บไว้ใช้ได้ ถ้าเกิดเราแบบเล่นไม่ครบเวลาอย่างเงี้ยเนาะ อืม แล้วก็ข้อที่สำคัญมากที่จะมาบอกวันนี้ คือ คือปอนอะเล่น Left โฟร์ Dead มาประมาณสัก สองสาม วันแล้วแหละ แล้วคือ ช่วงนี้ติดมากเลยเว้ย อยากเล่น ถ้ามีโอกาสได้แบบลองเล่นกับคนอื่นบ้างก็จะดีเนาะ เพราะว่า ปกติที่เล่นนะปอนเล่นแบบโซโล่ อืม เป็นแบบเล่นกับบอทอย่างเงี้ย แล้วคือรู้สึกว่ามันไม่สนุกเว้ย ถ้าสมมติไปเล่นใน Quick Match อย่างเงี้ย มันก็ไม่สนุกอีก เพราะว่าเราไม่สามารถคุยกับเขาได้ใช่ไหม อืม เพราะว่าเราเล่นในโทรศัพท์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยาก เอ่อ จะมาหาตี้ <laughs> คือเราอยากจะมาหาตี้คนที่อยากมาเล่น Left โฟร์ Dead กับเราเนาะ อันเนี้ยคือหาหลายคนเลยเนาะ เอาไว้แบบบางทีอะถ้าเกิดอยากจะ cast หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะชวนมาเล่นด้วย อาจจะ cast นะ แต่ว่าถ้าเล่นอะเล่นแน่ๆเว้ย เข้าใจใช่ปะ เออ ก็เลยอยากจะหาคนมาเข้ากลุ่ม เอาแบบไม่จำเป็นว่าต้องสามคน แล้วก็รวมตัวปอเป็นสี่คนเพื่อเล่นอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ต้องนั่นก็ได้เนาะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เล่นกับเราตลอดทุกเวลาอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมาหาคนที่มี Left โฟร์ Dead มีรู้สึกว่ามันจะเล่นได้นะ ถ้าเกิดแค่เป็นเพื่อนกันใน Steam อะ เออ ถ้าเป็นแค่เพื่อนกันใน Steam แล้วก็เล่นกับปอนน่าจะเล่นได้ เพราะว่าตอนนี้ปอนปกติปอนจะเล่นโน้ตบุ๊ก แต่ว่าตอนนี้โน้ตบุ๊กพังจ้า ก็เลยรู้สึกเศร้านิดนึงเนาะ ก็กะว่าจะรอซื้อเครื่องใหม่เลยตอนที่เข้ามหาลัยแล้ว แต่ว่าตอนนี้มหาลัยยังไม่เปิด แม่ก็เลยยังไม่อนุมัติจ้ะ ก็เลยมาเล่นในนี้แก้ขัดไปก่อน รู้สึกว่าถ้าเป็นเพื่อนกันใน Steam อะ มันก็น่าจะเล่นได้เนาะ เออ อันนี้หน้า Steam ปอน ถ้าสมมติว่ามีอะไรก็ add มา โอเค ถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะเล่นด้วยจริงๆ อ่า เราอยากได้คนที่คุยกันรู้เรื่องเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือเราต้องการหลายคนแหละเอาไว้เล่นกันแบบผัดๆกันเล่นแต่ละด่านอะไรเงี้ยเนาะ อืม โอเค ก็เล่น ถ้ามีคอมมีโน้ตบุ๊กก็เล่นด้วยกันได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องเล่นในแอปนี้ เพราะว่าแค่เป็นเพื่อนกันใน Steam มันก็ add ได้แล้วในเกม เพราะในเกมอ่ะมันเหมือนกับในคอมทุกอย่างเลยเว้ย เออ ใช่ โอเค เราก็อยากจะหา ถ้าสมมติใครสนใจที่อยากจะเล่นด้วย หรือว่ามีเกมนี้หรืออยากเล่นด้วยอ่ะ นั่นแหละ เออ จะพูดวนทำไมเนี่ย ก็เดี๋ยวจะให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ว่าอยากเล่น Left โฟร์ Dead อะไรเงี้ยเนาะ ไม่ ไม่เอาสิ ถ้าสมมติ เดี๋ยวปอนจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ละกัน ไอ ดี ไลน์ อ่ะ ไอ ดี ไลน์ หลักเลยนะ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ แล้วก็ให้คนที่สนใจอ่ะ แอดไลน์มา อ่ะฮะ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะ แอดไลน์มา ส่วนขั้นตอนที่สอง ถ้าสนใจอยากจะเล่น Left โฟร์ Dead ให้ทักมาในแชท แอดมาแล้วทักมาเลยว่าสนใจเล่น Left โฟร์ Dead ครับ อะไร Left โฟร์ Dead ค่ะ ได้ทั้งชายหญิงเลยนะ อืม แล้วเดี๋ยวปอนจะ ถ้าเกิดคนได้จำนวนที่แบบ เออ สามคนแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวปอนจะดึงเข้ากลุ่ม อันนี้คือขั้นต่ำก็คือรวมตัวปอนจะเป็นสี่คนเนาะ เพราะเกมนี้เล่นได้สี่คน เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มเนาะ สร้างกลุ่มแล้วก็แอดมาได้เรื่อยๆเลยนะว่าตอนเนี้ย เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเอากี่คน ต้องการกี่คนเนาะ แต่ว่ามาเรื่อยๆก่อน อ่า แล้วก็จะชวนเล่นสำหรับคนที่อยากเล่นด้วยเนาะ เพราะว่าเล่นคนเดียวมันเหงาเว้ย คือเพื่อนก็แบบว่าไม่มีคอมบ้าง ไม่เล่นเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราแบบเราเศร้ามาก เราอยากเล่นกับเพื่อน <laughs> พอเล่นกับบอทแล้วคือบอทมันแบบ มันไปแค่ทางของมันอะ เข้าใจใช่ปะ เออ มันก็เลยไม่สนุกอะไรเงี้ย มันจะมารวมตัวที่เราเว้ย ก็เลยไม่มีคนช่วยอะไรเงี้ย ก็อยากเล่นกับเพื่อนสนุกสนุกเนาะ จะเด็กกว่าก็ได้ จะโตกว่า จะอายุเท่ากันก็ได้เนาะ คือมาเล่นด้วยกันเนาะ สำหรับคนที่สนใจ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดใครสนใจนี่ก็ add มาได้ ชื่อ Steam ว่า นานิวหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์ รู้สึกว่าไม่รู้ว่ามันรับเพื่อนยังไง เดี๋ยวต้องไป นี่ไง friend กดยังไงอะ <sighs> เนี่ยเห็นป่ะ มันจะมีเพิ่มเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวก็ดูได้แหละว่ามีใคร add มาเนาะ โอเค ใครสนใจก็ชวนมาได้เนาะ ก็เดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้ โอเคนะ เดี๋ยวคอมเมนต์ขั้นตอนไว้ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย